สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์ นะคะ นี่เป็นชั่วโมงแรกนะคะที่เรามาเจอกันนะคะ เด็กๆคงจะ เคยได้ยินชื่อคุณครูแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องเรียนนะคะก็คือเรื่องตัวเรานะคะในบทที่ 1 นักเรียนเปิดหนังสือควบคู่กันได้นะคะอยู่ในบทแรกเลย ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ นักเรียนคงพอที่จะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า อาหารน้ำและก็อากาศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่อยู่ในปัจจัยของการเจริญเติบโตของเรา ถ้าเรา ไม่ได้รับประทานอาหาร ไม่ได้ดื่มน้ำ ไม่ได้อากาศดีๆ เราก็คงจะไม่มีชีวิตและสุขภาพที่ดีเหมือนทุกวันนี้นะคะ ถัดมานะคะ อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เรารวมถึงการเจริญเติบโตด้วยเช่นกัน นักเรียน ได้รับประทานอาหารที่ดีแล้ว สุขภาพนักเรียนก็จะดีตามมาด้วยเช่นเดียวกัน แต่อาหารที่นักเรียนจะต้องรับประทานนั้นจะต้องมีประโยชน์นะคะ อาหารนะคะ อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์ ทำให้ร่างกายของเรามีการเจริญเติบโต ช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอนะคะ แล้ววันนี้นักเรียนก็จะทราบว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้น มีประโยชน์อย่างไรบ้าง และก็มีทั้งหมดกี่หมู่นั่นเองนะคะ นักเรียนจะต้องรับประทานให้มันครบทุกหมู่เลยนะคะ อาหารนะคะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตสามารถทำกิจกรรมได้ สามารถ นำไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สามารถนำไปเป็นพลังงานในการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันของเรา ซึ่งอาหารเนี่ยมีส่วนประกอบและมีประโยชน์ต่างกัน ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 5 หมู่นะคะ หมู่อะไรบ้างเรามาดูกัน หมู่ที่1นะคะจะเป็นประเภท โปรตีนนะคะ เนื้อนมไข่ถั่วชนิดต่างๆนะคะ ซึ่งอาหารประเภทโปรตีนนะคะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย สามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ อย่างเช่นถ้าสมมตินักเรียนเนี่ยหกล้ม แต่นักเรียนเนี่ยมีการรับประทานอาหารประเภทโปรตีนอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ สารอาหารเหล่านี้ก็จะช่วยในการส่งเสริมและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเด็กๆได้นะคะ หมู่ที่2นะคะเป็นประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ หรือประเภทข้าวน้ำตาลแป้งเผือกมันนะคะ อาหารเหล่านี้นะคะมีความอบอุ่นและมีพลังงานนะคะ ที่จะทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยสามารถใช้พลังงานในแต่ละวันได้ เดินกระโดดวิ่งนะคะ สามารถใช้พลังงานเหล่านี้ได้ ทั้งวันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นหมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ อาหารประเภทนี้นะคะก็จะเป็นผักต่างๆ เช่นผักคะน้าผักกาด ฟักทองนะคะ แครอท แตงกวานะคะ อาหารเหล่านี้นะคะจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีแข็งแรงและก็ ท้องไม่ผูกด้วยนะคะ ขับถ่ายเป็นเวลา เนื่องจากว่าอาหารประเภทเกลือแร่พวกนี้นะคะ มีไฟเบอร์ หรือมีเส้นใยอาหารนะคะ ค่อนข้างที่จะสูง ดังนั้นเขาก็จะช่วยในการ ดึงสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในกระเพาะของเราหรืออยู่ในร่างกาย ลำไส้ใหญ่ของเราพวกนี้นะคะ สามารถขับถ่ายออกทาง ทวารหนักได้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นอาหารประเภทวิตามิน หมู่ที่ 4 นะคะ อาหารประเภทผลไม้ต่างๆนะคะ เช่นส้มนะคะ แอปเปิลนะคะองุ่น อะโวคาโดนะคะ แตงโม เป็นต้นนะคะ พวกนี้จะทำให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี สร้างความต้านทานโรคให้แก่ร่างกายด้วย เนื่องจากวิตามินนะคะ ค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมทุกอย่าง ถึงวิตามินจะเป็นอาหารประเภทที่ร่างกายไม่จำเป็นมาก แต่ก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินเข้ามาช่วยอยู่นะคะ หมู่ที่ 5 นะคะ จะเป็นประเภทไขมัน อาหารประเภทไขมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากเนื้อสัตว์หรือจากพืช ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะกอกเอยนะคะ หรือน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันพืช น้ำมันจากเนย เนยชีส หรืออะไรพวกนี้นะคะ อาหารเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดความอบอุ่นแก่ร่างกาย และร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทีเดียว มาถึงการสรุปนะคะ อาหารที่คุณครู พูดไปเมื่อสักครู่นี้มีทั้งหมด 5 หมู่ใช่ไหมคะ 3 หมู่นะคะที่ร่างกายของเราต้องการมากๆและขาดไม่ได้เลยในแต่ละวันก็คือ 1 โปรตีน 2 คาร์โบไฮเดรต และ 3 ไขมันนะคะ แต่วิตามินกับเกลือแร่อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ ถึงร่างกายในแต่ละวันไม่จำเป็น แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่รับเลย ร่างกายคำว่าไม่จำเป็นหมายถึงไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ยังต้องการอยู่นะคะ เด็กที่มี สุขานิสัยที่ดีจะต้องรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกายให้มากที่สุด และควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารบางจำพวกที่ให้โทษหรือมีประโยชน์น้อยที่สุด ที่สำคัญนะคะ คือจะต้องรับประทานอาหารที่สะอาดและครบ 5 หมู่ และอีกหมู่หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำนะคะ แต่น้ำที่นักเรียนจะต้องดื่มก็ย่อมเป็นน้ำที่สะอาดนะคะ น้ำที่นักเรียนไม่ควรที่จะรับประทานเลยนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นชากาแฟน้ำอัดลมนะคะ ข้อมูลเหล่านี้เด็กๆสามารถที่จะ นำไปพูดคุยในครอบครัวสามารถนำไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถบอกกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ อันไหนที่ เป็นอาหารที่ค่อนข้างไม่มีประโยชน์หรือมีโทษนักเรียนก็ควรที่จะรับรู้รับทราบไว้นะคะ และคุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอน สรุป อีกข้อนะคะ อาหารที่เราเรียนไปวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 หมู่ หมู่ที่ 1 จะเป็นเนื้อนมไข่ถั่วนะคะ หรือจะเป็นโปรตีนนะคะ หมู่ที่ 2 ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาล พวกนี้จะเป็นหมู่คาร์โบไฮเดรต ถัดมานะคะ หมู่ที่ 3 จะเป็นพวกผักใบเขียวและผักชนิดอื่นๆนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือแร่หรือแร่ธาตุ ถัดมานะคะ หมู่ที่ 4 จะเป็นผลไม้ต่างๆ สุดท้ายนะคะ ก็คือหมู่ที่ 5 จะเป็นไขมันจากสัตว์ และไขมันจากพืช นะคะ เด็กๆจะเห็นว่า มีใบงานที่ผู้ปกครองมารับให้นักเรียนนะคะ นี่จะเป็นลักษณะหน้าตาของใบงานที่คุณครูทำให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ใบงานขอความร่วมมือนะ เด็กๆอย่าทำยับนะคะ แล้วก็อย่าทำหายด้วยนะคะ 1 ใบงานย่อมมีคะแนน คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะคำชี้แจงให้เรียนเติมข้อความในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนดูภาพที่คุณครูให้แล้วนะคะ ประกอบกับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ นักเรียนก็สามารถรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหมู่ที่1เนี่ย หมู่อะไร อาหารหมู่ที่เท่าไหร่นักเรียนใส่เป็นตัวเลขมานะคะ ประเภทอะไรเอ่ยที่คุณครูได้ชี้แจงไปแล้วนะคะ มีอะไรโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินใช่ไหมคะนักเรียนก็บันทึกลงไปได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนยกตัวอย่างก็ได้ค่ะว่าประเภทที่นักเรียนเห็นเนี่ยมีอะไรบ้าง นักเรียนอาจจะไม่ต้องดูทั้งหมดก็ได้นะคะในรูปประโยชน์นะคะ ประโยชน์คุณครูก็ได้อธิบายแล้วนะคะว่าประโยชน์ของ อาหารประเภทต่างๆ หรือหมู่ต่างๆมีประโยชน์อย่างไรบ้าง หากนักเรียนนะคะ หรือผู้ปกครองท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูได้ที่ ID Line นะคะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0651098372 นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนและก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ